สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะอยากจะพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องก็คืออ่อมหมูนะคะอ่อมหมูสามชั้นค่ะ พี่น้องใส่ผักชีลาวค่ะใส่ต้นหอมค่ะ พี่น้องนะคะมื้อนี้เป็นอ่อมแบบใส่ข้าวคั่วนะคะ พี่น้องแล้วก็จะมีเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะ พี่น้องสิว่าอ่อมจั่งใดบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ บางครั้งนะคะ พี่น้องอ่อมแบบไทยๆเพิ่นก็จะบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะสำหรับที่เยาเคยไปซื้อกินนะคะ แต่ว่าของเหย้านี่คือขึ้นชื่อว่าอ่อมนะคะ ต้องใส่ข้าวคั่วค่ะ อันนี้ก็คือกะหล่ำปลีใส่ลงไปนำค่ะ พี่น้องเพิ่มความหอมค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ คั่วพริกให้หอมเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับของเหย้าเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เครื่องแกงเฮานี่ค่ะนะคะให้คั่วก่อนค่ะพี่น้องนะคะค่อยสิหอมแซ่บ เวลาที่เราไปกินนะคะ พี่น้องไปแกงไปซดหรือว่ามันจะมีความหอมมากกว่าตอนที่เราเอาใส่น้ำแล้วน้ำแกงใส่เด้พี่น้องเอาพริกใส่นะคะมันสิคนละอย่างแตกต่างกันเลยค่ะนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะนะคะบางคนเฮ็ดตามแล้วจะว่าอ่ะก็คือเก่าบ่มีกลิ่นนะคะ พี่น้องมันแตกต่างกันอีหลีถ้าหากเราเฮ็ดสองถ้วยมาลองซด ซิมพร้อมกันนะคะนะคะ แบบนี้สิหอมนะคะตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกนี่ ไอหอมระเหยของเขาสิออกมานะคะและที่สำคัญนี่โขกมือนะคะ แซ่บอีหลีค่ะนะคะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นค่ะ เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะตามด้วย <coughs> เดี๋ยวจะปรับกล่องก่อน <coughs> ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะนะคะ ส่วนสามชั้นนี่ก็สิมีเนื้อนำนะคะพี่น้องจะบ่ได้เลือกเอาที่มันแห้งเกินไปนะคะ เพราะว่าเราสิกินเลยกินทั้งหนังทั้งมันนะคะ พี่น้องเดี๋ยวก็เลือกเอาหมูที่ มีเนื้อเยอะแน่ค่ะนะคะ แบบนี้ค่ะระบวกกับหนังนึบๆนะคะหนังหมูมันจะนึบๆเนี่ยนะคะพี่น้องแซ่บนะคะ แต่ค่อนข้างก็จะมีความอ้วนแน่นิดนึงนะคะสำหรับผู้ใดบ่มัก นะคะร่วนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตะหลิวก่อน แป๊บนึงเด้อพี่น้องอย่าหา ทับพี่ก่อน นี่ค่ะ เติมน้ำอีกสักนิดนึงค่ะ ผู้ใดบ่มักหมูนะคะ พี่น้องก็เปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้บ่มีปัญหาค่ะนะคะได้เบิดค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาหมูไก่ปูปลาได้เบิดค่ะนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ พี่น้องค่อยปรุงรสแล้วก็ใส่ผักต่างๆลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะนะคะ แล้วแต่มักนะคะ พี่น้อง ส่วนมากจะใส่ผงปรุงรสแล้วยายก็จะบ่ใส่ชูรสอีกเลยค่ะ เพราะว่าอย่าว่าผงปรุงรสมันมีความนัวอยู่แล้วค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วย น้ำปลาร้า ใส่ลงไปค่ะ สองทัพพี นะคะ จากนั้นค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องนะคะ ให้หมูสามชั้นเฮานุ่มแหน่จักนิดนึงค่ะนะคะ ที่เยาเคี่ยวเพราะว่าป้าเลาสิกินได้นำเนาะค่ะ ผู้เฒ่านะคะ ได้เคี่ยวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่แล้วให้รีบคนค่ะ มะเขือเฮาค่อยสิบ่ดำนะคะ ถึงแม้ว่าเฮาสิ แช่น้ำเกลือแล้วก็ช่างค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ถ้าใส่ลงไปแล้วบ่คนนะคะ มะเขือเฮาดำแท้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้รีบคนไปเรื่อยๆ จนกว่ามะเขือเราจะสุกทั่วถึง อันนี้คือเคล็ดลับอีหลีค่ะพี่น้อง บางคนมาเม้นเดี๋ยวบอกว่าที่ดำเพราะว่าบ่แช่น้ำเกลือนะคะ แช่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่สังเกตเบิ่งเวลาที่เราเอาใส่ลงไปในหม้อ ถ้าเราบ่คนเลยมันสิดำเป็นไฟๆนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ คนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะ ใส่ผักหลายๆแหน่ อืม ฉุนแฮงพี่น้อง เผ็ดบักพริก เดี๋ยวเยาชิมรสจักหน่อยนึงค่ะ โอเคเลยค่ะ นัว แซ่บนะคะ ขนาดใส่แค่สองอย่างเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้ากับผงปรุงรสแค่นั้นล่ะค่ะ ผู้ใดมักเค็มกว่านี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกค่ะ พี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าต้นหอมมันหัวใหญ่นะคะ ผักชีลาวค่อยปิดท้ายค่ะ คนจักหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีลาวหอมๆนะคะ หอมก็เกือบเหลืองแล้วล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็บ่มักกินนะคะ บ่มักผักชีลาว แต่ว่าสำหรับเยานี่ชอบค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ข้าวคั่ว จักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะนะคะ ส่วนข้าวคั่วก็แล้วแต่มักเด้อค่ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักคือเยาก็ใส่ส่ำนี้ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน เอาละ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องอ่อมหมูสามชั้นหอมๆยั่วๆค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวยายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ร้อนค่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอ่อมหมูสามชั้นค่ะใส่ข้าวคั่วหอมๆใส่ผักชีลาวค่ะพี่น้องอ่อมสไตล์อีสานบ้านเรานะคะบางคนบ่ใส่ข้าวคั่วก็บ่เป็นหยังนะคะแล้วแต่มักมักไผมักมันนะคะของยายจะชอบใส่ข้าวคั่วค่ะก็จะมีต้นหอมมีบักเขือมีกะหล่ำปลีอย่างละนิดละหน่อยค่ะส่วนหมูสามชั้นค่ะเลือกเอาที่มีเนื้อหลายๆนะคะกว่ามันค่ะพี่น้องเพื่อเราสิบ่ได้อ้วนเกินไปนะคะรสชาติค่ะจะออกนัวๆสไตล์อีสานค่ะพี่น้องนะคะก็จะมีน้ำปลาร้ากับผงปรุงรสแค่นั้นล่ะค่ะแล้วก็เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงค่ะพี่น้องนะคะ กระเทียมแล้วก็ เอ่อพริกสดนะคะบ่บ่ต้องเน้นกระเทียมเด้อค่ะเน้นหอมแดงก็พอแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะพี่น้องนะคะสูตรน้ำมือกึกๆเพราะว่ามันเผ็ดนะคะพี่น้องคั่วบักพริกเมื่อกี้กินแบบสุดยอดเลยค่ะนะคะมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะ